สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในสวนคือเก่า มาช่วงบ่ายโมง มาตัดไม้ไว้ตัดฟืนนำ ตัดก็ได้ฟืนส่ำนี้ ส่ำนี้อย่างทางพีด ฟืนได้ นี่กองฟืน อร่อย ได้ อย่างนี้ว่าก็มี เปลี่ยน ทางตะกกไม้น้อยครับ ต้นไม้สีใหญ่แน่จงไว้ เอาแต่ต้นไม้น้อยๆข้างล่างออก ต้นไม้น้อยข้างล่างออกมันย่างง่ายๆเข้าออกง่ายๆ เงาได้หนาๆก็ตัดออกมันเหลืออยู่เงาละ ลำสองลำ เงาละต้นสองต้นไป ถ้าเงานะ ออกไปแล้วจะกลับบ้านแล้ว นี่ก็ตักไว้สั้นไว้มันเหี่ยวกัน นี่กองอีกกองหนึ่ง ให้ลำดวน หอมห่วยๆ อืม มืออื่นมือฮื้อเดี๋ยวรถอยู่มาใส่น้ำ ฟังนี่มาทันทางเนี่ย กกใหม่หน่อย ทันทางออกยังหกอยู่นี่ อยากไปหารถกลับบ้านเลย ต่อย่างไง ต่อย่างไงตัดตั้งปีหกสอง หก เหมือนเดิม รกเหมือนเดิม ยังบ่ทันได้ตัดออกตัดบ่ทันหอด นี่พวกนี้ กกไม้น้อยๆมื้อนี่ สิได้ทางออกเบิด ทางออกมาหอดพี่ละมองแดนกับเอา กกย่างไงของเอาแดนกัน ทางทาง ครับสำนีละพี่น้องกลับบ้านแล้วเด้อ